J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูรุ้งอีกแล้วนะคะวันนี้คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง การทดลองน้ำกับน้ำมันนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะมาพบอุปกรณ์ในการทดลองกันนะคะอุปกรณ์ในการทดลองของเราก็จะมี น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าคุณครูรุ้งก็จะตวงมาแค่นี้นะคะเด็กๆต่อไปก็เป็นน้ำมันพืชนะคะ เด็กๆเรามาเริ่มทดลองกันนะคะ คุณครูรุ้งจะเติมน้ำมันพืชใส่ถ้วยตวงหนึ่งถ้วยนะคะแล้วเทลงไปในน้ำนะคะเด็กๆสังเกตนะคะ แล้วคุณครูรุ้งจะเพิ่มน้ำมันอีกหนึ่งถ้วยนะคะถ้วยที่สองนะคะ อันนี้เป็นถ้วยที่สองนะคะเราก็เติมลงไปนะคะเด็กๆสังเกตไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะคุณครูรุ้งได้เติมน้ำมันพืชลงไปสองถ้วยแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆสังเกตนะคะว่า เกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นน้ำกับน้ำมันนะคะลองสังเกตดูค่ะ ค่ะเด็กๆเด็กๆได้สังเกตเห็นไหมคะ การที่น้ำกับน้ำมันเข้ากันไม่ได้นะคะเด็กๆเนื่องจากนะคะน้ำมันนะคะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำนะคะ จึงไม่สามารถเข้ากันได้ จึงทำให้น้ำมันลอยตัวอยู่เหนือผิวน้ำนะคะ ค่ะเด็กๆได้สังเกตการทดลองนี้ไหมคะเด็กๆลองไปฝึกทำที่บ้านดูนะคะ อุปกรณ์เราก็มีแค่น้ำมันพืชกับน้ำเปล่านะคะเด็กๆก็ใช้ถ้วยตวงเหมือนคุณครูลุงนะคะแล้วเด็กๆก็คอยสังเกตว่าน้ำกับน้ำมันเข้ากันได้ไหมนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะการทดลองของเราทดลองน้ำกับน้ำมันนะคะเด็กๆเห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมคะให้เด็กๆลองไปฝึกทำที่บ้านดูนะคะ อุปกรณ์ก็หาได้ไม่ยากนะคะเด็กๆมีอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะคะง่ายๆเช่นน้ำมันพืชกับน้ำเปล่านะคะการทดลองของเราเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการทดลองของเราวันนี้นะคะก็ได้จบลงแล้วนะคะก่อนจบคุณครูลุงจะพาเด็กๆไปทำการบ้านท้ายคลิปกันค่ะ ไปเลยค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆมาเริ่มทำใบงานกันนะคะ ใบงานให้นักเรียนเขียนตามรอยปะนะคะเลขสี่นะคะเด็กๆเลขสี่ มาดูบรอกโคลี่นะคะมีกี่อันคะเด็กๆนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่เท่ากับสี่นะคะเด็กๆก็มาเขียนตามรอยปะนะคะเลขสี่นะคะ เด็กๆก็เขียนไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆ เขียนให้ตรงเส้นนะคะ ห้ามออกนอกเส้นนะคะ เขียนไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะต่อไปนะคะมาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะภาษาอังกฤษเลขสี่ F O U R four สี่นะคะให้เด็กๆเขียนไปค่ะตัวอะไรคะตัว F O U R เด็กๆเขียนไปเรื่อยๆเลยค่ะเขียนให้อยู่ในเส้นนะคะ ค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆจำได้ไหมคะเลขสี่มีบรอกโคลีกี่อันคะ มีสี่นะคะ เลขสี่ภาษาอังกฤษออกเสียงได้ไหมคะเด็กๆ four เลขสี่นะคะ การบ้านของเราก็จบแล้วค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วยังคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันคุณครูรุ้งก็มีเรื่องจะมาฝากเด็กๆนะคะ ก่อนออกจากบ้านให้เด็กๆสวมแมสให้เรียบร้อย เนื่องจากช่วงนี้มีโรคอะไรคะเด็กๆ โรคโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ โควิด สิบเก้า ติดต่อได้ง่ายนะคะเด็กๆ ติดต่อทางการสัมผัส เวลาเด็กๆไปสัมผัสอะไร ก็ให้ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาไอจามก็ให้ปิดปากปิดจมูกนะคะ เด็กๆ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ และดูแลสุขภาพให้ตัวเองแข็งแรงนะคะ ออกกำลังกายบ่อยๆค่ะเด็กๆ แล้วพบกับคุณครูลุงใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. And